สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญจะมาเล่าให้ฟังครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของคาวชายแก่นักธุรกิจพันล้านที่ได้พยายามหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตจนกระทั่งเขาได้ไปสะดุดตากับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่านีน่าคาวจึงรีบติดต่อไปหานีน่าทันทีเพื่อให้เธอเดินทางมาหาเขาที่อเมริกานีน่านั้นเป็นสาวชาวรัสเซียแบบแท้ๆและเธอมีลูกสาวติดที่มีชื่อว่าดาชาซึ่งเธอได้เลิกรากับพ่อของดาชามานานมากแล้วเพราะพ่อของดาชานั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหนที่วันๆเอาแต่กินเหล้าติดยาจนไม่ทำการทำงานอะไรเลยนีน่ากำลังมองหาชีวิตคู่ที่ช่วยดูแลเธอและลูกจากคำแนะนำของเพื่อนๆทำให้นีน่าตัดสินใจลงโปรไฟล์ของตัวเองลงไปในเว็บหาคู่แห่งหนึ่งจนกระทั่งข่าวเศรษฐีแก่พันล้านได้ติดต่อเข้ามาเพื่อให้เธอเดินทางไปพบกับเขาที่อเมริกาโดยเขาจะอาสาออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเธอและลูกสาวด้วยทั้งนีน่าและดาชาได้เดินทางมาถึงอเมริกาโดยมีเขาและคนรับใช้มารอต้อนรับพวกเขาอยู่ที่สนามบินผู้ชายคนนี้ถึงจะดูแก่กว่านีน่ามากแต่เขาก็ดูเป็นมิตรและดูอบอุ่นอีกทั้งยังสนิทสนมกับดาชาได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยเขาได้พาสองแม่ลูกมายังคฤหาสน์ส่วนตัวของเขาที่กินอาณาเขตเป็นวงกว้างหลายไมล์ทำให้นีน่าและดาชารู้สึกตกใจในความรวยของสามีใหม่ของเธอก่อนที่เขาจะพาดาชาไปดูห้องของตัวเองที่จัดเต็มเอาไว้ราวกับเทพนิยายดาชาจึงได้ขอแยกตัวจากนีน่าเพื่อสำรวจห้องของตัวเองก่อนที่นีน่ากับเขานั้นจะเดินสำรวจไปห้องอื่นๆต่อไปแต่ไม่นานทั้งสองคนก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงกรี๊ดของดาชาเมื่อไปถึงดาชาก็ได้บอกกับนีน่าว่าเมื่อสักครู่นี้เธอเห็นผีอยู่ภายในตู้เสื้อผ้านีน่าจึงได้ตัดสินใจเปิดตู้ออกดูจนได้เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่หุ่นที่สวมชุดเจ้าสาวเท่านั้นนีน่าได้ถามเขาว่านี่มันเป็นชุดของใครเขาจึงได้บอกกับเธอว่านี่มันเป็นชุดแต่งงานของภรรยาเก่าของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเธอนั้นป่วยเป็นโรคประหลาดที่ไม่มีทางรักษาอวัยวะภายในร่างกายของเธอจะค่อยๆเสียหายและถูกทำลายจนใช้การไม่ได้หลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตลงคาวที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกนี้อยู่นานจึงได้พยายามหาใครสักคนที่จะเข้ามาช่วยรักษาแผลใจและแต่งงานอยู่กินกับเขาอีกครั้งคาวยังเล่าให้นีน่าและดาชาฟังต่อไปอีกว่าก่อนหน้านี้นั้นเขาเคยมีลูกชายคนหนึ่งแต่ก็ต้องมาตายไปตั้งแต่ยังเล็กเพราะกรรมพันธุ์ของโรคที่ได้รับถ่ายทอดมาจากแม่ทำให้นีน่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงรู้สึกสงสารผู้ชายคนนี้จับใจและได้ยอมตกลงที่จะแต่งงานกับเขาในที่สุดงานแต่งของนีน่าและคาวถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตแต่ก็เรียบง่ายบรรดาแขกเหรื่อที่มาร่วมงานก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนสนิทของคาวที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเขานีน่าได้ไปสะดุดตากับชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็ได้แนะนำว่า ผู้ชายคนนี้คือคุณหมอที่ช่วยดูแลคลินิกของเขายูริที่เป็นลุงของนีน่าจึงได้พูดสวนขึ้นมาว่าคลินิกของเขาถูกปิดไปแล้วไม่ใช่หรือได้ข่าวว่าพวกนายทำคนไข้รายหนึ่งตายเขาจึงรีบอธิบายให้ทุกคนฟังว่าผู้หญิงคนนั้นมาทำการศัลยกรรมหน้าอกที่คลินิกของเขาซึ่งหลังจากการผ่าตัดเธอมีความรู้สึกปวดที่หน้าอกเป็นอย่างมากคุณหมอจึงได้จัดการฉีดมอร์ฟีนเพื่อระงับอาการปวดให้กับเธอแต่เมื่อเธอกลับไปถึงบ้านแทนที่หญิงสาวคนนั้นจะพักฟื้นร่างกายให้หายดีแต่เธอกลับไปเที่ยวต่อในงานปาร์ตี้และได้เสพโคเคนเข้าไปจนเกินขนาดและเมื่อโคเคนออกฤทธิ์ไปควบคู่กับมอร์ฟีนจึงทำให้เธอหัวใจวายเฉียบพลันและถึงแม้สาเหตุการเสียชีวิตของเธอจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลินิกแต่เขาก็แสดงความรับผิดชอบโดยการปิดคลินิกนี้ไปซะเพื่อความสบายใจของทุกคนเขาได้พูดใส่ยูริลุงของดีน่าว่าเป็นพวกชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นใช่ไหมยูริก็เลยสวนกลับไปว่าใช่เพราะหลานสาวของเขาจะต้องเอาชีวิตที่เหลือมาทิ้งเอาไว้ที่นี่และเขาจำเป็นต้องรู้ว่าเธอฝากชีวิตเอาไว้กับใครหลังเลิกงานยูริได้ขับรถกลับบ้านก่อนที่เขาจะถูกรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนเขาอย่างจังยูริที่ยังไม่ตายได้พยายามกระเสือกกระสนออกมาจากตัวรถก่อนที่เขาจะถูกชายปริศนาเอาน้ำมันมาราดและจุดไฟเผาฝ้าของนีน่าที่หาตัวเขาไม่เจอหลังจากงานแต่งจึงได้เดินออกตามหาตัวเขาจนทั่วจนกระทั่งได้พบกับคาวที่กำลังสูดโคเคนอยู่ในห้องส่วนตัวนีน่าที่เห็นภาพแบบนั้นกับตาจึงออกอาการไม่พอใจเพราะสามีเก่าของเธอก็เป็นพวกขี้ยาคาวจึงได้บอกกับนีน่าว่าเขานั่นแก่มากแล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เขาก็แค่อยากจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปก็เท่านั้นนีน่าที่ได้ฟังจึงยอมใจอ่อนและขอร้องให้คาวอย่าทำให้ดาชาเห็นก็พอวันต่อมาเขาได้ชักชวนนีน่าและดาชามาขี่ม้าด้วยกันแต่ดาชาดันป่วยซะก่อนจึงทำให้เธอไม่สามารถไปด้วยได้ทำให้นีน่าต้องมากับคาวตามลำพังส่วนดาชานั้นก็จะถูกดูแลโดยแม่บ้านที่คอยเอายามาให้เธอดื่มซึ่งเมื่อดาชาดื่มเข้าไปแล้วกลับทำให้เธอมีอาการอ่อนแรงและเห็นภาพหลอนเขาได้พานีน่าขี่ม้าแบบเร็วๆจนทำให้เธอเสียหลักตกจากม้าและหัวกระแทกแต่แทนที่คาวจะช่วยเหลือเธอเขากลับทำทีท่าว่าจะฆ่านีน่าทิ้งซะด้วยการใช้หินทุบเข้าไปที่หัวของเธอโชคยังดีที่ในจังหวะนั้นดาชาที่เห็นภาพหลอนได้เดินออกมาจากคฤหาสน์และตกลงไปในน้ำทำให้คาวต้องผละตัวออกไปจากนีน่าเพื่อไปช่วยเหลือดาชาที่กำลังจะจมน้ำตายหลังจากเหตุการณ์นั้นดาชาได้ป่วยหนักนอนซมจนลุกไม่ขึ้นโดยมีนีน่าที่มาตำหนิลูกสาวว่าไม่ควรเดินออกไปเล่นข้างนอกทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่สบายดาชาจึงได้เล่าให้แม่ของเธอฟังว่าคฤหาสน์หลังนี้นั้นมีผีและเป็นผีผู้หญิงซึ่งเธอได้บอกกับดาชาว่าให้รีบหนีออกไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นเธอและแม่จะต้องกลายเป็นศพนีน่าที่ได้ฟังลูกพูดแบบนั้นจึงได้บอกดาชาว่าลูกคิดมากไปเองคนที่นี่ทุกคนก็ดูเป็นคนดีหลังจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปพบกับคาวที่กำลังสูดโคเคนอยู่ภายในห้องคาวได้พยายามขอโทษนีน่าในเรื่องที่ทำให้เธอตกจากม้า แต่เธอก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเขา และได้เล่าเรื่องที่ดาชาเจอผีให้คาวฟัง นีน่าสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าคาวดูมีพิรุธเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทำให้นีน่ารู้สึกสงสัยในตัวของเขามากขึ้นเล็กน้อย วันหนึ่งในขณะที่นีน่ากำลังทำอาหารอยู่ภายในครัว จู่ๆเธอก็เหลือบไปเห็นตัวหนังสือบนกระจก ที่บอกให้เธอรีบหนีไปซะ โดยคนที่เขียนมันก็คือ คนขับรถของคาวที่เขาเป็นใบ้ นีน่าจึงได้พยายามเข้าไปพูดคุยกับเขา ว่าที่นี่มีเรื่องไม่ชอบมาพากลอะไรเกิดขึ้นกันแน่ แต่คนขับรถที่พูดไม่ได้ จึงได้แต่ทำท่าทางแล้วเดินจากไป ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ห้องของดาชาที่เธอกำลังนอนซมอยู่เพราะอาการป่วย โดยมีคาวมานั่งร้องไห้อยู่ที่ข้างๆเธอ ในเช้าวันต่อมา ดาชาได้เข้ามาเล่าให้นีน่าฟังว่า เมื่อคืนนี้คาวแอบเข้ามาภายในห้องนอนของเธอ และลูบไปตามตัวของดาชาราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ นีน่าที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ จึงได้เดินมาถามกับคาวตรงๆ ว่าเมื่อคืนนี้เขาทำอะไรกับดาชาคาวจึงได้บอกกับนีน่าว่า เขาก็แค่รู้สึกเป็นห่วงในตัวลูกสาวเท่านั้น เธอมีไข้สูง และเขาก็เข้าไปพยายามดูแลเธอ ก่อนที่คาวจะพูดสวนกลับใส่นีน่าว่า คุณสงสัยอะไรในตัวของผมขนาดนั้น แต่นีน่าก็บ่ายเบี่ยงแล้วเดินจากไป เช้าวันต่อมา นีน่าได้ทำอาหารรัสเซียให้คาวกิน และเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปจากที่นี่ ส่วนดาชานั้นก็ไม่ได้มาร่วมโต๊ะอาหารด้วย เพราะเธอไปเล่นกับเพื่อนใหม่ที่เป็นคนขับรถของคาว ทั้งสองคนดูสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นเพื่อนต่างวัยของกันและกัน นีน่าได้ถามกับคาวว่า แท้จริงแล้วเขาไม่เคยรักเธอเลยใช่ไหม แต่สนใจในตัวของดาชามากกว่า คาวก็ตอบว่าใช่ เพราะเขารู้ดีว่านีน่านั้นเดินทางมาที่นี่เพราะอะไร เพราะเงินจำนวนมากมายมหาศาลของเขา และนีน่าจะยอมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ลูกสาวมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเธอจะต้องฆ่าคาวและกินเนื้อของเขาเข้าไปก็ตาม เมื่อได้ยินคาวเปรียบเปยแบบนั้น นีน่าจึงโมโหสุดขีด และบอกกับคาวว่าจะพาดาชาออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้ทำให้คาวได้จับท่อนเหล็กอันหนึงขึ้นมาฟาดใส่หัวของเธอจนสลบแน่นิ่งไป นีน่าได้รู้สึกตัวกลับขึ้นมาภายในห้องห้องหนึ่งที่มีอากาศหนาวจัด ซึ่งที่นี่ก็คือห้องแช่แข็งเก่าของคฤหาสน์นีน่าได้พยายามมองหา สิ่งที่จะช่วยทำให้เธอคลายหนาวได้ จนกระทั่งเธอได้พบกับชุดเจ้าสาวที่ถูกยกเอามาเก็บไว้ที่นี่ เธอจึงได้ตัดสินใจสวมมันและค้นหาทางออกต่อไป จนกระทั่งนีน่าได้พบกับกำแพงพังๆ เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะทุบมัน ก่อนที่เธอจะได้เห็นว่าข้างหลังกำแพงอันนั้น มีศพของหญิงสาวคนหนึ่งนอนตายอยู่ภายในนั้นด้วย ซึ่งเธอคนนี้ก็คือภรรยาคนก่อนของเขานั่นเอง นีน่าได้พยายามหาทางออกต่อไป จนกระทั่งได้เจอทางลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า และเมื่อเธอหนีออกมาได้ นีน่าจึงได้คว้าอาวุธ เพื่อตามไปช่วยลูกสาวของเธอจากเขาในทันที นีน่าได้เข้ามาเอาปืนจ่อหัวของเขาเอาไว้ แล้วถามกับเขาว่าดาชาอยู่ที่ไหน แต่เขาก็ไม่ยอมบอก และเขาบอกกับนีน่าว่า ถ้าเธอฆ่าเขา นีน่าจะไม่มีวันได้พบลูกสาวอีกเลย ซึ่งนีน่าที่มัวแต่ลังเล จึงได้ถูกคาวแย่งปืนไปได้ และคาวก็ได้ใช้ปืนอันเดียวกันนั้น ยิงไปที่มือทั้งสองข้างของนีน่าจนนิ้วขาดกระเด็นเกือบหมด คาวได้ลากตัวของนีน่ามาที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นมีดาชาที่ถูกวางยาสลบนอนหมดสติอยู่ พร้อมกับเผยให้เห็นถึงร่างของไทเลอร์ ลูกชายของคาวที่เขาอ้างว่าป่วยตายตามแม่ไป ซึ่งแท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นแผนการของคาวที่คิดจะเอาเครื่องในของดาชามาเปลี่ยนถ่ายกับลูกชายของตัวเอง ที่อวัยวะภายในของเขาถูกทำลายจนหมดแล้ว และนีน่ากับดาชาเองก็มีกรุ๊ปเลือดพิเศษ ซึ่งตรงกันพอดีกับลูกชายของเขาด้วยทำให้ทั้งสองคนต้องตกเป็นเป้าหมายของชายคนนี้ เขาได้ยื่นข้อเสนอกับนีน่าอีกครั้งว่า ถ้าหากเธอยอมให้ดาชาเปลี่ยนถ่ายอวัยวะให้กับไทเลอร์ เขาจะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างของเขาให้กับเธอ ซึ่งแน่นอนว่าหัวอกของคนเป็นแม่อย่างนีน่านั้น ไม่มีทางที่จะยอมได้ ไม่นานบรรดาคณะแพทย์ก็ได้เดินทางมาถึงคฤหาสน์ของคาว ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาก็คือบรรดาแขกเหรื่อที่มาในงานแต่งของเขานั่นเอง ซึ่งในระหว่างนั้นแม่บ้านได้เข้ามาพยายามฉีดยาให้กับนีน่าเพื่อให้เธอตายตามคำสั่งของคาว ซึ่งเธอก็ได้บอกกับนีน่าว่า ฉันอดทนอยู่ที่นี่มานานนับสิบปี เพื่อคอยดูแลไทเลอร์ และหวังที่จะให้คาวมองเห็นค่าในตัวของฉัน แต่เธอกลับมาพาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันทั้งหมด ซึ่งในระหว่างที่แม่บ้านกำลังพูดกับนีน่าอยู่นั้น คนขับรถของคาวได้เข้ามาช่วยเหลือเธอเอาไว้ ก่อนที่นีน่าจะสั่งให้เขาพาตัวดาชาหนีไปซะ ซึ่งคนขับรถก็ยอมทำตามที่บอกแต่โดยดี แต่ทว่าดาชานั้นกลับไม่ยอมไป ถ้าหากไม่มีแม่ของเธอหนีไปด้วย ดาชาได้กระโดดลงมาจากรถจนกระทั่งได้พบกับคาวที่วิ่งไล่ตามมา และคาวก็ได้จัดการยิงคนขับรถจนเสียชีวิต ต่อหน้าต่อตาของดาชาที่ทำได้แต่ร้องไห้เพียงเท่านั้น ดาชาได้ถูกนำตัวกลับไปเพื่อเปลี่ยนถ่ายอวัยวะอีกครั้ง โดยมีนีน่าที่ถูกวางยาจนขยับไม่ได้ เฝ้ามองดูลูกสาวของเธอที่กำลังจะถูกผ่าตัดในไม่ช้า ในช่วงขณะที่นีน่ากำลังจะหมดสติ ได้มีวิญญาณของผีสาวตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมา แล้วยื่นเอาขวดโคเคนให้กับเธอ นีน่าจึงได้ตัดสินใจหยิบขวดโคเคนขึ้นมาสูดจนหมด หัวใจของเธอสูบฉีด จนชนิดที่เรียกได้ว่ากำลังจะทะลุออกมาจากหน้าอก นีน่าได้ออกอาละวาดไล่ฆ่าทุกคนภายในคฤหาสน์อย่างบ้าคลั่งเพราะฤทธิ์ยาและความรักที่มีต่อลูกสาว นีน่าได้นำเอาไขควงและค้อนมาผูกติดเอาไว้กับมือที่ขุดของตัวเอง เพื่อใช้มันเป็นอาวุธ และเริ่มไล่ฆ่าทุกคนภายในคฤหาสน์ไปทีละคนสองคน วินาทีนี้เธอไม่เจ็บไม่ปวดอะไรอีกต่อไปแล้ว ขอเพียงช่วยเหลือดาชาได้ เธอยอมตาย นีน่ายังคงไล่ฆ่าทุกคนอย่างบ้าคลั่ง เพื่อตามไปช่วยเหลือลูกสาวของตัวเอง ทั้งค้อนและไขควง ถูกกระหน่ำตีกระหน่ำแทง แบบไม่มียั้ง จนในที่สุดก็เหลือเพียงแต่คาวคนเดียว ซึ่งคาวได้รอจนกว่าฤทธิ์ยาของโคเคนจะหมดลง จึงได้เดินถือมีดเข้าไป เพื่อที่จะฆ่านีน่า แต่เขาก็ถูกดาชามาขวางเอาไว้ นีน่าที่เห็นแบบนั้น จึงได้ใช้แรงฮึดสุดท้ายที่มี ทุบเข้าไปที่ร่องของโคมไฟหล่นลงมากระแทกหัวของคาวจนตาย สองแม่ลูกโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ พวกเขาทั้งสองคนคือผู้รอดชีวิตและมีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นของคาวตามกฎหมาย ส่วนไทเลอร์ที่นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ห้องผ่าตัด ได้ถูกวิญญาณของแม่มารับไปอยู่ด้วยกัน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สนุกมาก อย่างเดือด ทั้งตื่นเต้นและโหดเลือดสาด เอาใจช่วยนีน่าและลูกสาวของเธอแบบสุดๆ ตลอดทั้งเรื่อง ตัวหนังพยายามทำให้คนดู รู้สึกสงสัยว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขามันคืออะไรกันแน่ ทั้งพฤติกรรมแปลกๆของเขา และรวมไปถึงคนอื่นๆ ที่พยายามเตือนสองแม่ลูกว่าให้หนีไปซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะเฉลยออกมาว่า แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ต้องการตัวของนีน่าหรือดาชาเลยแม้แต่น้อย แต่เขาต้องการอวัยวะของเธอมาเปลี่ยนถ่ายให้กับลูกชายของเขาต่างหาก และการที่เขาต้องพยายามหาคู่ทางอินเทอร์เน็ต นั่นก็เป็นเพราะว่ากรุ๊ปเลือดแบบพิเศษของดาชามันหายากนั่นเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นมันจำเป็นด้วย ที่คนบริจาคอวัยวะจำเป็นต้องเป็นเด็กที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน กับไทเลอร์ ลูกชายของคาว อวัยวะที่เปลี่ยนถึงจะได้เข้ากันได้ เรียกได้ว่าหากใครที่ชอบดูหนัง fight back ต่อสู้กับเอาคืน แล้วยังไม่เคยได้ดูเรื่องนี้มาก่อน ถือว่าคุณพลาดมากจริงๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Russian Bride หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ